วัสดี เราเอง วันนี้ เราได้ความอบอุ่นขั้นสูงสุดมาแล้ว แล้วเราจะไป ความสยองขวัญทางเหนือ เราจะไปสู้กับบอลลิสกันนะ เราครับปืนพึ่งผ่านมาแล้ว แล้ว กว่าจะหาของได้ลำบากเหลือเกิน ไปกันดีกว่า ยี่ปีโอ้โห
อืม
เพิ่งเคยได้จับปืนดีครั้งแรก รู้สึกมีความสุขจังเลย อืม เดี๋ยว ช่องเก็บของไม่พอ โอ้ย ไม่ทิ้งดีกว่าเปลือง อืม เก็บใส่นี่ไว้ก่อนแล้วก็
อืมอืมอืม
ฮ่า โอเค จัดของให้พร้อม
อืม
ไปกันดีกว่า
อื
ตูตีดูตีดูตูตูตีดูตีดูเฮ้
ม
โมรู้บอกแล้วเดอัปเดตแล้วนะ
อืม อืม
รู้บอกแล้วเดอัปเดตแล้วบอสใหม่
ไม่
ท่าเรือก็เปลี่ยน
ไม่คนไหน
เราจะไปที่ ที่ โอ้ยอีเวนต์เยอะจังอู้อีเวนต์น่าสนใจน่าเล่นนะ อุ้ยมีหมาอยู่ด้วยน่าสนใจเดี๋ยวทำคลิป
โนแม
นี่สินะ ที่ที่เราต้องไป ที่นี่สินะ วิ่งไปแล้วกันเปลืองน้ำมัน Let's go เชิญคุณมาขยับครับ In my soul นี่ Thailand จะไม่มี yellow
นี่ แล้วเขาเก่ง
มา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  Let's go มึงออกมาไปดิ
โอ้ เราเก่ง เฮ้ยกูขึ้นมาได้ไงวะกูมันเก่งจัดเลยวะ
อื มเดินช้าเหลือเกินลุงนี้น่าจะขับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยดีกว่าขี้เกียจรอแล้ว
ขึ้นมาได้ปะ ไม่ได้
สวัสดี เรามาถึงแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคน
อืม
เข้าไปเลย let's go เชิญคุณมาขยับครับ in my soul เขาว่ากันว่าบอสตัวนี้ ง่าย ยาก เราไม่รู้อ๋อนี่มอไซค์เราเหรอเนี่ย หลง เพราะว่ามอไซค์หน้าตาเหมือนกัน ไหนดูสิ แล้วนี่เหมือนมันจะขโมยได้นะอู้ ของโคตรดี มีน้ำมันฟรีด้วย ใครอยากรักน้ำมันก็เอาไปเถอะ
วิววิววิว
เราล้มเหลว สัตว์ประหลาดน้ำแข็งเอาชนะพวกเราหมดเลย จริงเหรอ คริส คริส
No man
อื ม ทำไมมัน โอ้ snowman อ้าคริส
ลงไปเลย
คริส มึงจะปิดประตูทำไม กูดาว คริส อย่าทำแบบนี้ โอ้ยหนาว หนาวไส้ติ่งแตกคริส มึงทำอย่างเงียบกูได้ยังไง เออทุบไปโง่ มันก็ไม่ได้ยากนะสำหรับบางคนที่ ที่สู้แล้วแต่สำหรับผมผมว่ายากเพราะผมไม่เก่ง ตีแม่งเลยตีสิ แฮ่เพิงผาแรงเหมือนกันเนี่ย ใครใช้แบบประหยัดก็ได้ไม่ได้บังคับ เพราะว่าแบบประหยัดก็ใช้แค่ flare gun ฮ่ากูไม่หนาวหรอกโอ้ยอ่ะอ่ะมึงมาไงเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ขอโทษครับสำหรับคำหยาบคายผมผิดไปแล้วพี่โป้อยากจะขอโทษ เข้ามาเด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 เออโอ้ย เล่นเหรอโอ้ยอะไรโอ้ยอุ้ยแข็งเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ววัยรุ่น อุ้ยเจ็บทุงทุงทุงสาหัว
เรื่อง
โอ้ยตายแน่ตายแน่กูตายแน่ กูตายแน่แน่ ไอ้กอแตกแล้วนี่หว่าเพิ่งรู้เพิ่งเห็น บาลาลิส มึงทำงี้ไม่ถูกคริสมึงก็ทำงี้ไม่ถูกเหมือนกันมึงขังกูไว้ตรงนี้ กูหนาว ใครจะแข็งแล้วไม่ไหวแล้ว มีถังระเบิดอีกไหมไม่มี
พูดตาลาเล่ด้วย
มึงจะตายแล้วตายตายไปซะเถอะ อุ้ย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 ปืนจะแตกปืนจะแตก yes ไอ้โง่ yes ไอ้โง่คริสคริสมึงเห็นไหมกูทำมันตายได้คริสมึงเห็นนั่นไหม
ตูบิน
วุ้นลูกกล่องของกันครับสุ่มสีปีโป้ โอ้ของดีนะครับ แป๊บนึง อู้ ของดีบัตรฐานแซดผมไม่เอาไปนะ ระเบิดขวดเหรอ
นี่ นี่
เอาเพื่อนผ่านที่ใกล้พังทิ้งไปแล้วกัน
นี่
ก็เสียดายเหมือนกัน คุยกับคริสคริสไอคนทิ้งกูเราไม่สามารถ ไปอ่านเอากันเอาเองนะผมอ่านไม่ทันคริสคริสคริส ทิ้งกูคริสนิสัยไม่ดี เดี๋ยวมาครับ สวัสดีเรากลับมาแล้ว เราจะมาดูของที่เราอยากได้กันนะครับ อยากได้นี้ มีอยู่สามร้อยซื้ออะไรบ้างเนี่ยตู้เย็น อยากได้หัวมันด้วยเอาไปตกแต่งบ้านนะจะเอาไปตกแต่งบ้านนะตัวนี้เขาก็ว่าดี แต่ต้องค่ายถึงสิบรอบป่าเป่าใจ อันนี้ยัง อันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าเขาไม่นิยมใช้กันนะผมก็ไม่ค่อยอยากได้ อันนี้แถมค่าสักสามสิบ ชื่ออะไรดีผมเอาอันนี้แล้วกันผมอยากได้ ฟรีเหรอ คุณให้นะฟรีเหรอ อ้าวทำไมผมได้ฟรีตลอดเลย บักปะเนี่ยเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง สวัสดีเรากลับมาแล้วเราจะไปกันต่อนะ เราถึงบอสใหม่แล้วเว้ย แต่ยังอยากสู้กับตัวนี้ตัวไอ้บอสสองหัวมันเฟี้ยวดิ ผมอยากสู้กับมันที่สุดละ อืมอืม อืมกลับบ้านกันดีกว่า ลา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 เราสามารถขับมอเตอร์ไซค์ไปฝั่งนู้นได้ไหม
ไม่ได้
มาทดลองกันดีกว่าไอเสีย
ไม่ได้
เฮ้ย ทุกคน ดีนะไหมเสียงในสมองมันกลับมา เสียงในสมอง เสียงในสมองมันตายไปตั้งนานแล้วเชื่อผมดิ ตาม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 บัมบัม ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดีกว่า อู้ อู้ อู้
เวนจะไม่ทำแบบนี้
โอ้ยอีเวนต์เพียบเลยว่ะ อันนี้
เวน
อืมกลับบ้านก่อนดีกว่าเอาของไปเก็บขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันจะไวขึ้น มาดูกันดีกว่า โอ้ของครับ ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าผมหาได้ อันนี้ก็น่าจะหาได้เพราะผมก็พอมีของอยู่นิดๆแหละแถมได้มาจากท่าเรือด้วย หาไอ้พวกนี้พอทำง่ายอยู่สำหรับผมนะ
มันเล่นโปรครับทุกคน
ไอเสียงในสมอง ทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่ากูเล่นโปรนี่ ผมแค่มาสอน ผมเล่นโปรทุกคนรู้อยู่แล้ว เอ้าเงียบปากไปไอเสียงในสมองแต่ผมก็พยายามทำเหมือนผมไม่ได้เล่นโปรผมจะได้สอนทุกคนได้ว่ามันง่ายแค่ไหนในบางอย่าง อย่างเช่นการฆ่าบอลลิสคุณจะใช้ไอ้ flare gun ก็ได้ แมวนี่ก็ควรได้เลย flare gun เนี่ยถ้าเกิดคุณ craft ไว้เยอะมันก็จะ
ตุ๊บไหนไหนไหน
ถือว่าเป็นการประหยัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ชุดกันหนาวนี่ก็ได้ใช้แบบธรรมดาเนี่ย
มันจะเป็น มันจะเป็นตุ๊บไหน
ไอเสียงในสมองแม่งก็ไม่เลิกกวนสักทีโอ๊ยเจ็บนะแมว แมวควรอยู่นั่นแหละ โอ๊ยของ ทุกคนดูครับไอหมูแกล้งไอเสียงในสมองแม่งแกล้งแมว มันนิสัยไม่ดี เราจะคราฟเรือกันนะครับทุกคน เราจะคราฟแบบไหนดีนะวิธีโปรหรือว่าทียังไง ติ๊กตักติ๊กตัก เราจะใช้วิธี เราต้องดูก่อนว่าของคราฟมันใช้เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดใช้เยอะเราก็จะทำแค่นิดเดียว เราก็จะใช้โปรถ้าเกิดใช้น้อยผมจะหาเอง เพราะผมมาซิกมาพอ
โอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอ้วอลฮอปทำดิ
นี่ กูเห็นมึง เป็นทำไง
อ้าวทำวอลฮอปเป็นก็ทำไปเด็กโง่เลย
แต่ก็ทำอันนี้เป็น
เสื้ออันนี้ผมคราฟได้อยู่แล้ว ระเบิดขวดเก็บไว้ใช้เอ้ยแมวยังไม่หยุดอีกอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพง
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดอยู่
เฮ้ยเสียจนผมอ่ะเรือแล้วนะอ้าว Shit here we go again โอเคงั้นเราก็ต้องตั้งไว้ในห้องนี้ มาดูกันนะครับทุกคนแกะกล่องสุ่มดูของเรือทำไมเหมือนทำเสร็จแล้ววะ สภาพแม่งเหมือนทำเสร็จแล้วเลย โอ้ what the hell oh my god
อุ๊บ อุ๊บ
เอ่อไม่มี
ง่าย
มีมีไม่อันนี้หายาก
จริง อืม
มีครับได้มี
อืม
มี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  สองอย่างนี้ที่ทำยากนี่ด้วย สามอย่าง
อืม
เอาเป็นว่าผมจะใช้วิธีสำหรับผมแล้วกัน ตัดแป๊บ
กูเลยเหรอฮะ
โอ้ผมประกอบเรือเสร็จแล้วแต่ไม่รู้เกมผมจะมัน มัน
ไอ้เหี้ย
ใบเรือเหล็กนี่มันใช่การประกอบเรือหรือเปล่าทุกคน
เออมึงทำยังไง
ถ้าเกิดเป็นการประกอบเรือนี่ผมบั๊กแน่ๆเพราะผมทำก่อนมันไง ไม่น่าเลยกู เย้ยสวยไอ้แมว
เอา
ไอ้จะปิดพัดลมอีกอือลือเป็นจนเท้าอะไร
ไม่ปิดพัดลมอีกแล้ว
เราจะใช้เอ่อ
เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ย เช็ด
เราจะไปใช้ของใหม่นะทุกคน
เป็นไงเนี่ย
ท่าเรือขอเหอะ ว่าละอย่ามี quest ที่มันต้องแบบ ที่มันต้องประดิษฐ์เรือเถอะเพราะผมทำไปแล้วและผมเสียวว่ามันจะ
ว้าย ว้าย
bug ถ้า bug มาในเกมผมจบผมจะคาอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวอะ
เหี้ย
ผมจะไปไหนไม่ได้เลยผมต้องคาอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
อู้โอ้ my god แต่พี่โน
เรามาโอ้ยเหี้ยโอ้ อืมเราจะมาเลือกอาวุธที่เราจะใช้กันนะครับทุกคน
เหมือนกู เตรียมสำเร็จ
ผมเลือกอันนี้ อาวุธประจำกายที่ดีที่สุด ส่วนอีกอาวุธหนึ่ง
โอ้เรียบร้อยโอ้ย
เย้ โอเคเราจะไปตะลุยกันนะครับ
กินเลยกัน
Let's go เปลี่ยนชุดด้วยชุดนี้มันฮะ
กินเลยกัน
ไม่หิวอะ
แดกไป
หน่วยสวัสด ตุ๊ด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  การจะเปิดแค่นี้ อย่ามี quest ซ่อมเรือ โอมนมัสการไทโยม อย่ามี quest ซ่อมเรือ อืมเท่ดีว่ะ อย่ามี quest ซ่อมโอ้ยติดไม่น่าสร้างหนามไม่นี่เลย
อืม
อย่ามี quest ซ่อมเรืออย่ามี quest ซ่อมเรือ
มันธรรมดา
โอ้ย skin สวยเลย
อ๋อ เป็นนักแข่งของใจ อืมไม่ไม่
ใช้คันเดิมเลยเฟี้ยวดิ เฟี้ยวเจียวพาคิน เอ็น อืมต้องเตรียมอะไรเปล่าเปล่าวะ
อืม
เห็นปาก ท่าเรืออย่ามี quest ซ่อมเรือ
เศรษฐีดูไบมาแล้ว
ขอแค่นั้นครับพี่ เกมครับเกม อย่าอู้
มันของผมก็สวยไม่มีที่อะไร
อู้มีแต่ของอยากได้ทั้งนั้นเลยชุดนี้ อยากได้นี้
ของผมก็สวยไม่มีที่
อู้มีแต่ของที่อยากโอ้ยอันนี้ก็อยากได้อะ
โกโก้ทองคำ
โอ้ยอันนี้มันเก็บเชื้อเพลิงผมอยากได้ชุดละ
โอ้
อันนี้ทำอะไรได้ผมไม่รู้อะ
โอ้
อันนี้ก็อยากได้นะ
ที่สวยมีแค่สองสามอันไม่ดี
เฟี้ยวทุกอย่างเลยว่ะ เรามาถึงท่าเรือกันเลยนะครับ
มัน
ขออย่ามี quest ซ่อมเรือแม่นผมเกมแน่
มันก็ขาย
แต่เกมโอ้หลุดตัดภาพ มาถึงกันเลยนะครับ ไอ
ไปไหน
เริ่มผมพอดี
ก็ไป
ใจเย็นพี่เบา
ด้วยกันไม่ใช่เพลงนี้ดิ
โอ้โอ้
ไป
โอ้ลูกน้องมึงกำลังจะหักคอกูไมเคิลนี่เอารู้ชื่อรู้ชื่อเฉย ตามอัลเบิร์ตมึงชื่ออัลเบิร์ตใช่ไหม เดี๋ยวมึง อันนี้อัลเบิร์ต ใช่มึงดูอารมณ์ดีมาก ผมคือแวววูฟ ใส่เสื้อแอมนูบ แวววูฟแวววูฟ บู สวัสดีครับหัวหน้า อีว่า อีว่าอืม เอาเบิร์ดมาได้จังหวะเลยคุยกับพลเมืองเค ครับ คุยไป โอเคผมต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม ไอ้ปกติมันต้องมีซอมบี้นี่เท่าที่ผมเคยเล่นมา คุย คุย โอ้เรือนี้ผมไม่เคย ผมคือ werewolf ใส่เสื้อแอมนูบ โอ้ที่นี่คนเยอะโอ้นี่เรือเรือพวกนายอ่ะเรือมี skin ด้วย นี่เรือเราสวยใช่ไหมล่ะ น้ำมันเต็มถังด้วยไง นี่อยากจะโชว์ไงขิง น้ำมันกูเยอะ นายอยากได้น้ำมันเหรอหาเองดิเรือสวยนักอะ ปลูกต้นไม้โตเร็วใครถูกใจถูกใจเพราะใส่เสื้อแอมนูบมะม่วงแบบนี้มีที่ไหนไอ้มะม่วงหนึ่งร้อยกิโลโอ้ โอ้นี่สินะ คุณไข่อะไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลยอ่ะ คุณไข่อ่ะ โอ้ก็ต้องเอาน้ำมันไปให้แม่งอยู่ดีหาเองดูวะเรือสวยนักไม่ใช่เหรอเนี่ย เนี่ย อาเบิร์ต คิวหล่อฟันหัวขาดเลย ตัวทีนะเพื่อน ทำไมได้เจอฉันต่อไปเลยกูต้องกลับบ้าน คุยกับพลเมืองเคเขาอยู่ข้างใน เคสวัสดี ไปอ่านเอาเองนะขี้เกียจแปล ถึงมันไม่แปลอ่านไม่ทันเผาแม่งเลยคอมไม่เนี่ย การจอกระจอก โรงงานเลย ไปที่โรงงานล้างกันดีกว่านะทุกคน อันนี้เสร็จแล้วได้รับหน้าไม้ ช่วยคริส ผมว่ามันต้องมี quest ประกอบเรือแน่เลยมันให้ของมาลางๆแล้วอ่ะ ผมเรียบร้อยแน่เลยอ่ะ เรียบร้อยแน่ๆเลยผมบักชัวร์โรงงานล้างเหลือใกล้วิ่งไปถึง
เดี๋ยวมันขาว
ปลูกต้นไม้ตัวเร็วใครถูกใจถูกใจเพราะใส่เสื้อแอมนู มะม่วงแบบนี้มีที่ไหนมะม่วงหนึ่งร้อยกิโลโอ้เพราะใส่เสื้อแอมนู คือตัวสองคนมึงมึงนี้ จริง สวัสดีครับ โอ้คริสโอ้แบตหมด บายขอชาร์จก่อนนะครับทุกคนขออยู่นิ่งสักแป๊บ
ไม่ชัด
แล้วก็ขโมยสายแท็บเล็ตมาชาร์จ
ไม่ชัด
สวัสดีครับ
ไม่ชัด
ในการที่ฉันช่วยเหรอคริส ตะกี้มึงทิ้งกูตอนปล่อยกูสู้บอลลิสกูเกือบโดนแม่งหักคอแล้ว ไอ้ห่า อมเดี๋ยวหาก่อนมีปะวะ เออมีจริง อุ้ยของดี จะผมจะว่าจะทดลองเลยสักหน่อย เขา ถ้า ไปลองดูกันว่าเจออะไรบ้างคริส โอ้ยคริส นายห้าวขนาดนี้เลยโอ้ยทำไมปืนเราลดอ่ะ ยิงเปล่าๆก็ลดอ่ะเนี่ยโอ้ไม่ดีเลย
โอ้โห เกลียน เกลียนมาเกลียนกับกู
โอ้ยยิงเปล่าๆก็ลดเหรอเอออย่างน้อยก็ครับได้ละ อุ้ยลืม เราไปกิน โอ้ต่อยไม่โดนหรอกเออไม่ติดไฟอ่ะเปล่าเปล่าเปล่า ไอ้อ้วนพิทักษ์โลก มาลองกันนะครับว่ามันจะล้มไหมผมเคยเห็นว่า ใช้ตีจากข้างหลังแล้วมันจะล้ม ไม่ล้มเลย แม่งปิวเลย หิวใจเย็นเพื่อนโอ้ย นี่มาอ้วกใส่กันอย่างนี้สิผิดกฎหมายหรือเปล่าออยออยผิดกฎหมายอยข้อที่แปดร้อยห้าสิบสี่ ฟัน
มึงทำให้กูเป็นแบบนี้กูเค้น
ผมชอบปืนอะไรอย่างนี้ บ้าเอ้ย อ้ออ้อช่วยคริสนั่น The Big One ใช่ไหม
ทำให้กูเป็นแบบนี้เย้
คริสนั่นไม่ใช่ The Big One ที่ฉันรู้จัก The Big One ที่ฉันรู้จักมันต้องเรียกหนึ่งพันแล้วทุกอย่างตีมันเข้าแค่ร้อยเดียวไอ้แค่ แค่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ แค่หนึ่งเออใช่แค่หนึ่ง โอ้นี่ไม่ใช่ The Big One ที่ผมรู้จัก ไหนดูสิ ของก็ดอกเหมือน The Big One เปี้ย โอ้ย ยาจะหมดดูก่อนที่ในนี้มีเปล่า อาวุธก็พัง
อ
ยาก็จะหมีด เว้นเออมียาอยู่
ต้องถ่าย
มีปืนป่ะ
เกลียน หนาคนเกลียน
โอเค ไปกันดีกว่าคริสคริส
ถ่ายได้ไหม
มึงยังจะถือปืนอีกว่ากูโป๊ะ
ถ่ายได้ไหม
คริส ทำไมต้องตามหาคริสคริสมันยืนหัวโดอยู่นี่โอเคเราเข้าไปข้างในกันเถอะคริส นี่ฉันรับ damage ไม่ช่วยเลยเลยคริสมึงจะยิงทำไมคริส แทนโอ้ยโอ้ยเจ็บลืมไปต้องไปปิดแก๊สก่อน
ตกไปซะ
อ๋อนี่อะไร
อืมมึงมาแล้วเหรอตกไปซะ <laughs> เอ๊ะ แม่กูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เฮ้ยกล่อง เราค้นก่อนเผื่อมีของดี
แค้น
ของดีประจำตำบล มีเบียร์
ถ้าไปถึงอยู่ได้ไหมกูแค้น
โคลกโคลกโคลกเฮ้ยไก่เราไปทำลาวาชิคเก้นได้ โอ้ please please
โอเค
ดูเราสิ <laughs> เยี่ยวใส่คิด <laughs> ข้อหาทิ้งข้าเนี่ย ข้อหาทิ้งเรา อ่ะเราปิดให้ละคริส ไม่เบาลงเลยโอ้ยเจ็บนะคิด เออเราต้องไปปิดตรงไหนอีกอะ ที่เดิมเหรอ อ๋อตรงนี้มีตัวป่ะโอ้โหคริส ไอตอนที่มีปืนนะไม่เคยจะให้ใช้ไม่เคยจะใช้ถูกเวลาเลยคริสดูนี่สิ ฉันแล้วเหมือนมันจะให้ซ่อมเรือแน่เลยไม่เอานะ บั๊กแน่ๆขอให้ไม่บั๊ก ไปไปไปคริส
แค้นทำให้กูเป็นแบบนี้
นายชื่ออะไรนะคริสใช่ปะ เราอ่านเป็นคริสอะ แต่มันอ่านว่าอะไรวะ
แค้น
ชั้นใต้ดินจับใจความได้แค่นั้นแหละ
มึงทำให้กูเป็นแบบนี้
ขวาน ซับให้หมดเลยโอ้โหโอ้โหระเบิดโอ้โหโอ้โหอลังการขวานหายเลยโอ้โหเรียบร้อยขวาน มะม่วงแบบนี้มีที่ไหนมะม่วงหนึ่งร้อยกิโล เปิดไปสามดิ อืมนี่น้ำเราจะไม่โดนไฟดูดใช่ไหม
แย้มแย้มแย้มไม่หนวดล่ะ
พลังไม่พอพลังเราน้อยขนาดนั้นเลยเหรอคริสคริส โอ้ยนั่นไงว่าแล้วทำไมมันเขียวเขียว อืมถูกทางปะวะ อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเว้ย ลุงนี้ถ้าเกิดลุงนี้เอาหน้ากากกันแก มาสู้กันข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวเราตายนะ ไอพวกขี้ไก่
กูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ลุงนี้พกมีดมาเล่นดีกว่า ตายไป โอ้ย โอ้ย
เพื่อแอมนี้
อืม อันนี้มีอะไรด้วยปิดวาล์วปิดแก๊สแล้วเออ หายสิ หายหน้าเขียวแล้ว เจ๋งโคลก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  อืม <laughs> ฉลาดโอ้ what เอ้าระเบิดขวด
เดี๋ยว
เอ้าไม่ระเบิดเฉยเลยระเบิดขวด นี่สิถึงจะเรียกว่าระเบิดขวด
อืม
พวกมึงแม่งแง่ ระเบิดขวดทำไมพวกเองไม่ติดเลย เกือบตาย ทีนี้ก็เหลือเองได้อ้วนระเบิดฉันเกลียดไอ้แก อู้หูยังกว้างเลยโอ้ยพวกนี้
คุณเอาโล่
แป๊บตัดก่อน
โดนแน่
เกือบตาย
เสร็จกูแน่ฮ่า
เกือบตายดีนะ โอ้
เฮ้ยมาได้
คลิปนี้ยาวมากเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุด
เฮ้ย
โอ้เครื่องปั่นไฟนายให้เราเอาเครื่องปั่นไฟมาใส่ตรงนี้ สุดยอดขอบคุณเลย โอ้เห็นเลยเหรอ
ฮะ จิม
ปมปะดึมปะดึมปะดึม อ๋อฟันไม่ติดดิเออกว่าจะติด เรามาดูกล่องกันนะครับ กล่องสุ่มสีปีโป้ เอามาดีกว่า อาวุธใกล้พังแล้วไม่มีอาวุธระยะไกลด้วย
ไม่เก่ง
อุทาหรณ์ในครั้งนี้พกอาวุธมาสักสองสามชิ้นน่าจะดี
เอาเอาเอา เอา เก่ง
อ้อสายชาร์จอยู่นี่นี่เองไม่น่าไปขโมยสายชาร์จแท็บเล็ตเลย แล้วแป๊บนึงนะทุกคน เรากำลังจะไปต่อ
ประดับ
เดี๋ยวแล้ว มาเราพร้อมไปต่อแล้วคริสคริส นายยังอยู่นี่เหรอ ให้เราตรวจสอบรังโง่นี่ใช่ไหมคริสคริสมันมีของดีเต็มเลยคริส เราไปยังท่าเรือกันดีกว่าคริส เราทำเรื่องปัญญาอ่อนมาบ้างพอแล้ว
เนี่ยไม่อยู่กับมึงแล้วกูเค
ไปกันดีกว่าไอ้ยักษ์ตัวแม่งเหมือนสตรอเบอรี่เลย กลับไปยังท่าเรือ แม่งอย่าบอกนะมี quest ประกอบเรือจริงๆเออได้นี้สักทีผมว่าจะเอาไปตั้งที่บ้านอยู่ เรารู้เพื่อนรักเราคงเป็นคริสสินะคริสซี่คริสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรโบตา มันร้องไงนะ นี่คือปลาทองโกปากซอยบ้านพ่อมึงคริสคริส เพื่อน ตามคริสคริส ค่อยเราตามนายแต่นายไม่เดินสักทีนายอืดเป็นเต่าเลยคริส โอ้ แต่บอกนะให้เราลงไปข้างล่างนะนำ เราก็ปั่นไฟมาติดตรงนี้เหรอ ได้เลยคริส จีจีว่ะเพื่อน มาดูนี่กันดีกว่า อืม เราลองขึ้นเรือกันดีกว่าไหม ไม่ดีกว่า โอเคทุกคน วันนี้พอไว้เพียงแค่นี้ก่อน บายบาย
อย่าลืมกดซับด้วย กดไลค์ยิ่งดี